เด็กๆนี่ไปยืนตรงนี้ลูกดูดิ โอ้โห สวยมากเลย โอ้โห สวยมากเลยตรงนี้ โอ้โห มีกวางเลยซานตาคลอส โอ้โห นี่เราอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่
โรงแรมอะไร The Emerald
อยู่ที่โรงแรม
อืม สวยมากเลย โอ้โห ดูดูดูก็จะมีอาหารทะเลเนาะ อืมถึงถึงอาหารไทยนี่ เมี่ยงคำ อู้ก๋วยเตี๋ยว ซูชิ โอ้ พาสต้า อัดวิ จับของขวัญ จับของขวัญ วันของขวัญวันปีใหม่นะครับ นี่ มีน้อง Aungpao มีโซ แม่กุ๊ก Sandee นี่ที่ไหน เบอร์สี่ เบอร์สี่ของใคร ตัวนี้ของขวัญ นี่มา
ถ่ายรูปด้วยบิ๊กถ่ายรูปถ่ายรูป
เคนเคน นี่กูอัดวิผมอัดวิดีโออยู่นะครับ เคนเคน ฮัลโหล say hello หน่อยเร็ว นี่อาม่าอาม่าอาม่าก็อยู่นี่อาม่าอาม่า
เอาปามาถ่ายรูป
เออ เออ นี่ อ่า นี่พิธีรับมอบนะครับ อ่า โกหุย โอ้เจ๊กธงยังกินไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ฮะ โอ้โห นี่เขาอิ่มกันหมดแล้วเนี่ย ใครจับได้ของ Aungpao อ๋อ อ่า โอเค โอ้ของ Aungpao อันไหน นู่นอ่าต่อไป Aungpao จับนะจ๊ะ
ตรงนี้แสงสวยมาก
ห้ามได้ของหนู ห้ามเด็ดขาดหนูจะให้เคนเคนได้ของหนู
อืม
ได้ของใครคะย่า เย้
อ๋อกง ของอากง
อุ้ย
โอ้
ได้กระดาษแค่กระดาษของขวัญก็ฟินแล้ว
ของเพนเพนของเบอร์เจ็ด
เมื่อวานเลยเมื่อวาน เมื่อวานเห็นแวะ แวะสำเพ็งมา ซื้อของเล่นให้หลานเอง <laughs> โอ้ย ของแบรนด์เนม ของแบรนด์เนม
ใจหลุดใจหลุดใจหลุด
อะไรนะ
ใจหลุดหลุดนี่
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่
ยิ้มหน่อยค่ะ เด็กๆยิ้มหน่อย
โอ้โห ได้ของอากง โอ้ทำไมโชคดีขนาดนี้เนี่ย
อ้าว
เบอร์หกเบอร์หกของใคร
เบอร์หกของใคร ว้าว
เออของเซน
แคนดี้ค่ะกลับมา อ่า
โอ
เอาไป
้
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มมาเลย อ่าตาแสนดีจับแล้วได้ของใครเอ่ย เอาได้เบอร์แปดแสนดีได้เบอร์แปด
ไม่ใช่ของมีโซ
ของมีโซ เฮ้ยเฮ้ยอ่าโอเคได้ได้ เดี๋ยวมาแล้ว no <laughs> เราบอก no เหรออ่าไปไป
อามีเดอ
นี่ผมจับเองนะครับ นี่ครับ เปิดได้เลยครับ
แน่นอน
โอ้ ของใครอาม่า
ให้มีโซมีโซกับมาถ่ายรูปคู่กัน
นี่ของอาม่ารับมอบหน่อยมอบ
มอบให้มีโซหน่อย
มอบให้นี่
อ้าวฉันเป็นผู้โชคดีรางวัลที่หนึ่งเอารับไปเลย
<laughs> โอ้เท่าไหร่นะหนึ่งล้านบาทเลยเหรอ
อ่าโอเคต่อไปเจ็กทงเหรอ
อ่ายาอ้อมจับบ้างแล้วอ่ะ
อามาได้เลขอะไร
เบอร์เก้าของใคร กองกองโท โอ้นี่ของเจ๊กทง
น้องมุมนี้เลยแสงสุด
<laughs> โอ้โห พี่โน้ตจับยังครับพี่โน้ต พี่โน้ตจับยังครับ <laughs> อ๋อรวมกัน
อาม่าได้ของใครเหรอ
อ่าเคนเคน เอาเคนเคน
ไม่จับ
ใครได้ของย่าอ้อม อ๋องั้น อ่านี่ของเจกทงเออเคนเคนได้ของเจกทงหรือเจกทงได้ของเคนเคนวะ อ๋อโอเค <laughs> เยี่ยมไปเลย
เย้ ให้หนูให้หนู
โอ้เคนเคนงงงงเอารับดิลูก เร็วตุ๊กตา Roblox Roblox เร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเคนเคน ของขวัญเลย เอาดิเฮ้ย เออ เออให้ป๊าป๊าแกะไว้
หนูแกะได้ไหมแกะ
พวกเราแกะกันเอาแทนที่แกะเลย โอ้ยแกะเลยแกะเลย
ของมีโซปะของมีโซ
โอ้ของมิโซอยู่นี่ของมิโซไม่ต้องไม่ต้องแกะรู้
ให้มิโซแกะ
เงิน เงินแน่นอน อ่าของย่าอ้อม ย่าอ้อมแกะเลย
โอ้โหของใช่ใช่
โอ้อาม่า อาม่าได้ของ ของเล่น
อาม่าได้ของเสริมพัฒนาการ
อาม่าอาม่าต้องเสริมพัฒนาการเนี่ยแหละเหมาะกับอาม่าที่สุด โอ้อันนี้ได้กล้องถ่ายรูป
หนูได้ตุ๊กตาหนูได้
ไม่ได้ไหม
โอ้ ย่าอ้อม โห
ย่าอ้อมได้ของใครเหรอ
ได้เป็นจะลง โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ของใคร เคนเคนได้เนี่ยเหรอ โอ้โห ได้มิกกี้เมาส์
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่ได้หมอนได้หมอนได้หมอน
ป๊าป๊า
โกหุยได้อะไรโกหุยได้อะไรเฮ้ยมาดูของโกหุยแล้วของโกหุยยิ่งใหญ่มาก
อุ้ย
ซื้อของเล่น
อุ้ย
ใครอะใครได้อะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ของเล่นอุ้ย อยากได้อะวะ
โอ้
ของก็หวยเล่นตู้
<laughs> ไอ้นี่มันที่จับตุ๊กตา นี่ที่เขาหยอดเหรียญกันไง สุดยอดเลย นี่ เจกธงได้อะไร โอ้ยเหมาะกับเจกธงเลย ท่านด็อกเตอร์
อันนี้ของใครอะคะ
โอ้โห มีมีมีอะไรอะไร อาปาเหรอให้อาปาปะ อาปาเออ นี่เขาให้อาปา ให้ Aungpao ได้อะไรสรุป
นี่หนูอะได้ตุ๊กตาตัวนั้นที่เจ็กทงถืออยู่แต่ว่า
อ๋อ แต่ขอแรกเหรอ
แต่หนูใช่หนูขอได้เพราะว่าของติดธงหนูอยากได้มากเลยเนี่ยดูดิ
อ๋อโอ้ยรถติ้ง
ดินสอ ดินสอกดที่หนูอยากได้มากเลยอะ
โอ้สุดยอด
แล้วก็ที่เหล่าดินสอ
ใช่ที่เหล่าดินสอคือเจ๋งอ่ะ
แล้วก็ที่หนูชอบที่สุด
เด็กคุ้มไหมเนี่ย แรกแรกมาเนี่ย
<laughs> มิโซ มิโซแกะหน่อยลูกอาม่าให้เท่าไหร่ลองดูดูลุ้นเร็วลูกแกะ เร็วเร็วแกะ อุ้ยแต่ดีได้กล้องเหรอ กล้องวงจรปิดเหรอ
ไม่เฮียขายได้จริงนะต้อง
โอ้โห โอ้ my god สุดยอด
ของใครวะ
ของเขา
อ๋อ
ดีหนูดีใจมากเลยอ่ะ
แกะเลย เออ นี่ของอาม่า
แกะเลยได้ไหม
อาม่า อาม่าให้ตังค์อยู่แล้ว โอ้ เท่าไหร่
พันเดียว
โอเค เยี่ยมไปเลย เออ Aungpao จับได้แต่ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน แชร์แชร์ดิไหนแชร์ดิ แชร์แชร์เร็ว
คุ้มไหมเนี่ยแลกคืนดีนะ